สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าวันนี้ยายตุ๋ยจะพามาเก็บผัก ที่ปลูกเอาไว้ข้างนอกแล้วอากาศมันเย็น แล้วมันเริ่มจะดำแล้วพี่น้องจ๋าก็จะเอาเข้าไปเก็บไว้ในบ้านเนาะอย่างต้นตะไคร้ยายตุ๋ยก็เริ่มจะดำแล้วพี่น้อง มันเริ่มจะดำแล้วพี่น้องใบมันเดี๋ยวยายตุ๋ยจะต้องเอาไปเก็บไว้ ข้างใน ลำบากลำบน ปลูกผักต่างประเทศก็อย่างนี้แหละพี่น้องจ๋า เนี่ยจ้ะพี่น้องจ๋าดู ตะไคร้ยายตุ๋ยมันก็ เริ่มจะมีใบสี เหลืองสีดำยายตุ๋ยก็กลัวว่ามันจะตายเนาะเนี่ยต้นมัน มันอาจจะช้ำเพราะว่าอากาศหนาวเนาะ อากาศหนาวมากๆเดี๋ยวมันจะ เอ่อต้นมันก็จะตายพี่น้องจ๋าเพราะว่ามันไม่เหมือนที่บ้านเรา นี่แหละปลูกผักต่างประเทศพี่น้องเป็นอะไรที่แบบ มันลำบากลำบนมาก อากาศมันมันไม่เหมือนที่บ้านเราอยากจะปลูกเวลาไหนก็ปลูกได้เนาะอันนี้คือถ้าหนาวมากๆก็ไม่เจริญเติบโตแล้วพี่น้องมันก็จะตายลงไปเนาะเป็นมีผักอยู่หลายอย่างที่ เอ่อปลูกแล้วไม่ได้กินเพราะว่าอากาศมันหนาวนี่ยายตุ๋ยก็จะเก็บเข้าไป เอาไว้ในบ้านนะคะและตะไคร้ยายตุ๋ยนี่ก็ มีกอแตกขึ้นมาเป็นที่น่าพอใจเลยนะพี่น้องอันเนี้ยยายตุ๋ยปลูกตะไคร้เป็นครั้งแรกนะ เนี่ยเห็นไหม ไม่เคยปลูกตะไคร้ในต่างประเทศพี่น้องจ๋าปรากฏว่ามันได้ผลนะเนี่ยเห็นไหมกอมันแตกขึ้นมาเยอะเลยขนาดยายตุ๋ยไม่ได้ใส่อะไรให้มันนะเนี่ย แล้วยายตุ๋ยก็จะมาถอนพวกผักไอ้เนี่ยพี่น้องจ๋า ผักเอ่อสวิตชาร์จยายตุ๋ย ถอนออกยายตุ๋ยจะไม่เก็บเอาไว้เยอะเนาะ ถอนทิ้งอ่ะพี่น้องจริงๆแล้วเมื่อก่อนนี้ยายตุ๋ยก็กะว่าจะปลูกพวกเอ่อ กระเทียมเอากระเทียมมาลงนะคะตรงนี้แต่ว่า ปรากฏว่ามันมีเมล็ดของสวิตชาร์จอยู่ตรงนี้เยอะมันก็เลยเกิดขึ้นมา มาคลุมกระเทียมยายตุ๋ยหมดเลยพี่น้องเนี่ยเห็นไหม อันนี้คือกระเทียมนะคะ เป็นกระเทียมยายตุ๋ยนี่เห็นไหมมันขึ้นไม่ได้มันก็เนี่ยกระเทียมนะคะกระเทียมเนี่ยกระเทียมสีแดงด้วย ยายตุ๋ยก็เลยจะ ถอนต้นนี้ออกก็จะเหลือเอาไว้ไม่เยอะ ส่วนไอ้เจ้าผัก เนี่ยพี่น้องจ๋ามันขึ้นมาอยู่ ทุกที่เลยนะคะเยอะมาก เยอะจริงๆดู ขึ้นมาแบบเป็นป่าเลยนะคะเนี่ยป่าผัก เยอะมาก และที่เห็นเป็น กิ่งก้านสาขาที่ เอ่อเหมือนต้นไม้ตายนี่ก็คือจะเป็นต้นกูสเบอรี่นะคะ หรือเขาเรียกว่ามะขามป้อมเนาะมะขามป้อมฝรั่งอ่ะพี่น้องจ๋าอันนี้คือ ดูมีกิ่งมีหญ้าขึ้นมาคลุม หญ้าขึ้นมาคลุมเต็มเลย เขาไม่ได้ตายนะคะอันนี้ก็คือ ช่วงนี้เขาจะหลับ มีพี่น้องบางคนบอกว่าอยากจะให้ยายตุ๋ยถ่าย ไอ้สวนราสเบอรี่ให้ดู อันนี้ก็คือเป็นราสเบอรี่ที่ยายตุ๋ย พยายามจะตัดออกไปแต่ก็ยังไม่เสร็จนะคะพี่น้องเนี่ยยังไม่เสร็จ ยายตุ๋ยจะต้องมา ตัด ให้มัน ห่างๆเอาเหลือเอาไว้แบบไม่ต้องเหลือเยอะอะพี่น้องจ๋า ก็คือ ไม่มีเวลาเนาะ เวลาไม่มี เวลาน้อยพี่น้องจ๋า <laughs> เวลาน้อยไม่รู้เอาเวลาไปทำอะไรบ้างก็คือในสวนยายตุ๋ยตอนนี้ก็ เออจะเป็นส่วนมากก็จะเป็นพวกราสเบอรี่เนาะต้นราสเบอรี่นี่แหละเต็มไปหมดเลย แล้วก็องุ่นเขาก็หมดไปแล้วองุ่น เนี่ยคือต้นองุ่นเนาะ หมดวาระขององุ่นก็เป็นปีต่อไป ยายตุ๋ยจะพามาดูสภาพ ดินที่ยายตุ๋ยปลูกเห็ดนะคะ อันนี้ก็คือเป็นบริเวณที่ยายตุ๋ยเอา เชื้อเห็ดมา โรยเอาไว้นะคะ นี่ ก็จะเป็นพวกใบสน ร่วงหล่นลงมานะคะก็จะมาทับถมกันอยู่ตรงนี้ มาช่วยกัน ลุ้นนะคะว่า ยายตุ๋ยจะได้กินเห็ด ป่าที่ปลูกในสวนหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันนะคะ อันนี้ก็คือดินเขายังชุ่มฉ่ำเพราะว่าช่วงนี้เป็น ช่วงหน้าฝนเนาะอากาศก็ ไม่แห้งแล้งเพราะว่า มีฝนตกตลอดเลยค่ะช่วงนี้ ยายตุ๋ยก็ไม่ต้องมารดน้ำมันเนาะ ต้นบรอกโคลียายตุ๋ยก็ เริ่มโตแล้วนะคะพี่น้อง เริ่มโตแล้ว ส่วนไอ้พวก เนี่ยพี่น้องจ๋า เห็นไหมที่เป็นเถาเถาอยู่ ก็คือสตรอเบอรี่นะคะสตรอเบอรี่ก็ ถ้ายายตุ๋ยมาเคลียร์ มาเก็บ หญ้าเก็บอะไรออกดีๆแล้วก็มาปลูกใหม่นี่ก็คือยายตุ๋ยคิดว่า ปีหน้าก็คงจะได้กินสตรอเบอรี่แต่ ไม่รู้จะมีเวลาทำหรือเปล่าพี่น้อง ข้อเสียของการปลูกผักต่างประเทศที่อากาศหนาวก็จะประมาณนี้พี่น้องจ๋าดู ผักบางชนิดที่เขาทนหนาวไม่ได้ก็ ไม่ ถึงเวลาที่จะได้รับการเก็บเกี่ยวก็เหี่ยวดำไปหมดเนาะอย่างเนี้ย มะเขือเทศนี่ก็ไม่ได้กินแล้วพี่น้อง ถ้าปลูกช้าเนาะก็คือ ต้องปลูกให้ทันเวลาพี่น้องเป็นพวกมะเขือเป็นพวกพริกอะไรพวกนี้ ต้องปลูกให้ทันเวลา ไม่เหมือนบ้านเราเนาะ อันนี้ก็คือ เอ่อต้นอ่อนของพาสลีย์นะคะ เอาเมล็ดมันมาโรยเอาไว้ในกระถาง เนี่ยก็เริ่มจะแตกขึ้นมาแล้วพี่น้อง พาสลีย์นี่คือเขาจะทน ทนทุกอากาศอะพี่น้องจ๋า อากาศหนาวหิมะอะไรเขาก็อยู่ได้เนาะ เขาไม่ตายแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออยู่ได้นานนะ เดี๋ยวยายตุ๋ยจะพาไปดูต้นที่ยายตุ๋ยเล่าให้ฟังว่าเขาอยู่มาสามปีพี่น้อง เนี่ยต้นนี้ เขาจะอยู่ประมาณสามปีแล้วพี่น้อง ไม่ตาย เนี่ยคือถ้าต้นที่เขาตายแล้วก็จะประมาณนี้พี่น้องจ๋านี่เห็นไหม นี่คือต้นที่เขาตาย นี่ต้นเนี้ยเขาตายไปแล้วเนาะแล้วก็ ใบดอกของเขาก็จะ เห็นไหมดอกของเขา ดอกก็จะร่วงลงมา แล้วก็จะเกิดปีต่อไป ในสวนยายตุ๋ยนี่ก็อย่างที่บอกแหละเพราะว่ายายตุ๋ย ไม่ได้มาปลูกใหม่ทุกครั้งไปก็คือ เห็นไหมพวกผัก ผักทั้งนั้นเลยนะพี่น้องเนี่ย <laughs> มีแต่ผักทั้งนั้นเลยเนี่ย เพราะว่าเมล็ดมันร่วงลงมายายตุ๋ยก็ปล่อยมันเอาไว้อย่างเงี้ยพี่น้อง เต็มไปหมดเลย เดี๋ยวจะพามาดูบริเวณที่ยายตุ๋ย ปลูกเห็ดอีกที่หนึ่งนะคะ มาอัปเดตว่า เอ่อสภาพสวนเห็ดของยายตุ๋ย จะเป็นแบบไหนนะคะ ตอนนี้ก็คือหญ้าเขาจะเริ่มเปื่อยแล้วนะคะ พี่น้อง หญ้าที่ยายตุ๋ยเอามาทับถมเอาไว้ก็เริ่มเปื่อย แล้วก็ พี่น้องเห็นที่เป็น รูโบเบอยู่ แถวนี้ไหมก็คือบริเวณที่ไอ้เจ้ากระรอก เจ้ากระรอกจะเอาพวกอาหาร มาซุกมาซ่อนแล้วก็มาขุด ขุดดินยายตุ๋ยเนี่ยมาขุดในที่ยายตุ๋ยปลูกเห็ดเอาไว้เนี่ย เห็นไหม ส่วนมากก็จะเป็นเจ้ากระรอกทั้งนั้นแหละมาขุดเนี่ย และนี่ก็คืออีกแปลงหนึ่งที่ยายตุ๋ยเอาเห็ดมาปลูกนะคะ บริเวณนี้ก็จะเป็น เอ่อรากต้นสนนะคะ ตอนแรกที่ยายตุ๋ยเอามาปลูก เอาหญ้ามาคลุมไอ้พวกต้นไม้นี่จะยังไม่ขึ้นนะคะ ต้นนี้จะเป็นดอกไม้ดอกสีม่วงที่ยายตุ๋ยเคยเล่าให้ฟังเนาะ ก็จะมาปลูกรวมกันเอาไว้เนี่ยพี่น้องว่า ดูซิว่ามันจะเป็นยังไงเนาะตอนนี้ก็มีทั้งหญ้าทั้ง เอ่อดอกไม้ขึ้นมาเต็มเลยนะคะพี่น้องถ้าเกิดสมมติว่าเห็ดขึ้นมาก็คงจะปนปะปนกันอยู่แถวนี้เนาะ แต่แถวนี้บริเวณนี้นะคะ ก็ ช่วงหน้าแล้งนี่คือจะแล้งมากๆเลยยายตุ๋ยจะต้องเอาน้ำมารด ให้ฉ่ำอยู่ตลอด เห็ดเขาจะได้ขึ้นเนาะ และลูกสีแดงที่มองเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น ลูกฮอรี่อย่างที่ยายตุ๋ยเคยเล่าให้ฟังว่าเขาจะตัด เอากิ่งของมันเนี่ยไป ตกแต่ง งานคริสต์มาสนะคะ มันสวยมากเลยแต่ ยายตุ๋ยอยากจะเก็บเอาไว้ให้มันถึงคริสต์มาสจังเลย มันคงไม่ถึงพี่น้องเพราะว่านก นกเขากิน เนี่ยสวยสวยพี่น้อง สีแดง สวยมาก พี่น้องดูบรรยากาศ จะครึ้มอยู่ตลอดเวลา อากาศช่วงนี้ไม่ค่อยปลอดโปร่ง จะไปไหนก็ลำบากนะคะ พี่น้องก็ดูแลสุขภาพกันนะคะ ทุกคน ยายตุ๋ยก็ไม่มีอะไรก็พามาชมสวน น้อยๆของยายตุ๋ยนี่แหละ ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะคะ ก็ดูแลสุขภาพกัน เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ